สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมเอาบรรยากาศใบไม้ร่วงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ ร่วงหล่นจากต้นหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่มันก็เยอะมากๆเลยค่ะ จะกวาดยังไงหวาดไหวคะเนี่ยท่านผู้ชมดูค่ะ เนื้อที่ไม่ต่ำกว่า1งานนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นหน้าโรงเรียนสอนดนตรีค่ะ แล้วก็ด้านหลังต้อมทางด้านโน้นจะเป็นร้านอาหารนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ค่ะเป็นร้านอาหารนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักทานอาหารกันก็จะมีลูกค้า มารับประทานอาหารกัน ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ หมุนโดยรอบเนาะ วันนี้ฝนตกแน่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศค่อนข้างจะเปียกนะคะ ต้องค่อนข้างจะเป็นหวัดแล้ว หายใจไม่ค่อยออก หมุนรอบทิศทางค่ะท่านผู้ชม ใบไม้ร่วงหล่นร่วงหล่นและร่วงหล่น <laughs> โอ้ย สนุกมากเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> โอเคนะคะท่านผู้ชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย